อย่างที่จอยบอกไปนะคะ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราค่ะ อยู่กับเราตั้งแต่ตื่นจนหลับค่ะ หลายคนยังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าปิโตรเคมีคือผลิตภัณฑ์ตั้งต้นในการผลิตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราค่ะ จะเป็นยังไงติดตามจากช่วงนี้ค่ะ Executive Talk วันนี้จอยอยู่กับผู้นำในเรื่องของการผลิตปิโตรเคมีที่นำมาใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์นี้กันกับคุณบวร วงศ์สินอุดมค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีกันก่อนค่ะคุณบวรคะทำไมปิโตรเคมีถึงมีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรา เพราะว่าถ้าดูจากชื่อของปิโตรเคมีแล้ว ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆค่ะ
ใช่ ที่จริงจอยรู้จักปิโตรเคมีดี ทุกคนในในโลกนี้รู้จักปิโตรเคมีดี
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าไม่ได้รู้จักว่านั่นคือปิโตรเคมี
อืม
เสื้อผ้าที่ใส่นี่ก็ปิโตรเคมี
ก็ปิโตรเคมีเหมือนกันสิ่งที่เราใส่อยู่นี่คือผลิตจากปิโตรเคมีอืม
เพียโพลีเอสเตอร์ โพลีเอสเตอร์ก็เป็นพวกปิโตรเคมี
ค่ะ
ถุงน่องรองเท้าทั้งนั้นเลย แม้แต่ไมโครโฟนอันนี้ใช่หมด
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ลิปสติกไอ้ที่ใส่ลิปสติกนี่เราก็คิดค้นเป็น bio อีกด้วยซ้ำเป็นไบโอพลาสติกอีกด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอามาทำพวกนี้เป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีทั้งนั้น เริ่มตั้งแต่ตื่นนอน
ค่ะ อืม
ไม่อยากจะบอกยันเอายันนอนหลับอีกทีก็แล้วกันเนาะ
อ๋อนอนหลับเลย
ฮะตลอดทั้งวันเนี่ยปิโตรเคมีเข้ามายุ่งเกี่ยวมาก
<laughs> ค่ะ
จะขับรถออกไปจะแปรงฟันตอนเช้านะครับ
ค่ะ
จะแต่งใส่ตัวใส่เสื้อผ้าอะไรปิโตรเคมีทั้งนั้น
ค่ะ สินค้าหนึ่งตัวนี่มีปิโตรเคมีเป็นส่วนผสมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สมมติอ่ะปากกาหนึ่งแท่งมีปิโตรเคมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้แทบจะทั้งนั้นเลยฮะนอกจากไอ้ตัวน้ำหมึก <laughs>
<laughs> เพราะมันคือสารตั้งต้นของการผลิตเมล็ดพลาสติกนั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ก็
และที่จริงเมล็ดเม็ดพลาสติกเนี่ยก็คือปิโตรเคมีนะครับรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นปิโตรเคมีเป็นพวกพลาสติก
ค่ะ เป็นปิโตรเคมี
นะฮะ
ค่ะ
หลายอย่างมากปิโตรเคมีทั้งนั้นฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันก้าวหน้าไปอีกนะเนี่ยมีพวก bio พวกไบโอพลาสติกนี่ก็เป็นพวกปิโตรเคมีเหมือนกัน
ค่ะ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่ว่าปิโตรเคมีมันไม่ใช่เมล็ดเม็ดพลาสติกอีกต่อไปแต่ว่าปิโตรเคมีในปัจจุบันเนี่ยเราพยายามที่จะทำให้เกี่ยวข้องแล้วก็เข้าใกล้กับสิ่งแวดล้อมให้มากยิ่งขึ้นมีการผลิตเม็ดพลาสติกที่ผลิตจากพืชด้วยอยากกระบอกน้ำตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
จอยมีอยู่ในครอบครองอันนึงนะคะแต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่พยายามที่จะให้เข้าใกล้กับสิ่งที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดทำยังไงอะคะสำหรับ
ไม่น่าเชื่อนะคุณจอย อันนี้นี่เราไปร่วมลงทุนกับต่างชาติ
ตัวนี้ ค่ะ
ตั้งโรงงานที่อเมริกากำลังการผลิตเป็น
ค่ะ
world scale class เลยนะฮะก็คือใหญ่มากแสนห้าหมื่นตันต่อปีในเรื่องของไบโอพลาสติกนี่ค่อนข้างใหญ่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใช้ข้าวโพดเป็นวัตถุดิบ
ค่ะ
ทำออกมาจนกระทั่งเป็นเม็ดไบโอพลาสติกแล้วไปขึ้นรูป
ค่ะ
ตอนที่ทำไอ้กระติกอันนี้เนี่ย ตอนนั้นอย่างบ้านเรายังขึ้นรูปไม่ได้ต้องไปขึ้นที่เมืองจีน เป็นกระติกใส่ร้อนก็ได้เย็นก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เอามาส่งเสริมกันในบ้านเราให้รู้จักว่าเออไบโอพลาสติกเนี่ยทำได้เยอะมากนะครับ
ค่ะ
เนี่ยอัพข้าวอันนี้ก็ใช่ไบโอพลาสติก
ค่ะ
ที่สนุกสนานมากคือข้างล่างเห็นที่ปลูกต้นไม้ไหมฮะ
ข้างล่างจะมีต้นไม้อยู่ประมาณห้าต้นนะคะ
ฮะถุงพลาสติกที่เราใส่เวลาเพาะชำ
อืม
คุณจอยเมื่อก่อนนี้เพาะชำใช้ถุงดำๆนึกออกไหม
ใช้ถุงดำ
ใช่พอต้นโตต้นโตเข้ามาหน่อยเราจะลงไปปลูกเราก็ดึงถุงดำทิ้งเป็นขยะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอารากมันอาจจะคดงอหรือขาดแล้วก็ไปปลูกต้นไม้อาจจะโตไม่เต็มที่
ค่ะ แต่สำหรับต้นนี้มีความแตกต่างยังไง
สบายมากลงไปได้เลย
ลงไปทั้งถุงได้เลย
ทั้งถุงได้เลยถุงนั้นจะสลายย่อยสลายเพราะเป็นไบโอพลาสติกชนิดหนึ่งย่อยสลายแล้วเป็นปุ๋ยอีก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นรากของพืชเนี่ยจะทะลุไปได้
ค่ะ
เมื่อย่อยสลายแล้วก็เป็นปุ๋ยต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตได้ดี
ค่ะ
ตอนนี้เรามีนักวิชาการนักเขานัก researcher นะครับ
ค่ะ
นักทำวิจัยของเราเนี่ยทำวิจัยกันเยอะมากแล้วน้องเด็กไทยนะเด็กไทยทั้งนั้นเลยเก่งมาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
พลาสติกพวกนี้เด็กไทยคิด
เด็กไทยฮิต
จุลินทรีย์เนี่ยมันอยู่ๆมันจะมากินไอ้พวกเม็ดพลาสติกไบโอเนี่ยมันไม่ง่ายเขาใส่กลิ่นเข้าไปล่อให้จุลินทรีย์มากินพวกพลาสติกนี้ย่อยสลายตามเวลาที่เขาคำนวณไว้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้ความนิยมในการใช้เม็ดพลาสติกจากพืช หรือว่าไบโอพลาสติกแบบนี้เนี่ย ความนิยมมันต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนตามเทรนด์ของโลกที่ตอนนี้นะอะไรก็ eco-friendly เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไปซะหมด ทีนี้ต้นทุนในการผลิตเม็ดพลาสติกจากพืชในปัจจุบันตอนนี้เป็นอย่างไร
มันยังสูงกว่าเยอะนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้คร่าวๆนะครับซึ่งซึ่งทำให้การที่จะใช้ไบโอพลาสติกที่แพร่หลายเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
เราก็พยายามส่งเสริมกันก่อน
ค่ะ
แล้วก็เมื่อมีปริมาณการใช้มากพอเราก็จะมาตั้งโรงงานที่นี่
ค่ะ
ขณะนี้เราไปลงทุนต่างประเทศเอาเม็ดพลาสติกเข้ามาแล้วทำพวกนี้ให้เห็นกันได้ใช้งานกันก่อน
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เรื่องเอ่อสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราอาจจะมีการส่งเสริมการช่วยในเรื่องของต้นทุนการผลิตเล็กน้อย
ค่ะ
ทำให้เราสามารถใช้พวกไบโอพลาสติกมันก็ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น
ค่ะ
ของ พี ที Global Chemical เนี่ยเราเน้นในเรื่องของพวกนี้บ้างมากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่ออย่างอย่างในเรื่องของเม็ดพลาสติกของเราที่ยี่ห้อ Innoplus
ค่ะ
เราได้ carbon footprint ทุกตัว
อืม
Product ของเราทุกตัวได้ carbon footprint หมด
ค่ะ
นั่นคือโลโก้ที่บอกว่าคุณ emit คาร์บอนไปเท่าไหร่
ค่ะ
มันสำคัญยังไงสำคัญก็คือถ้า emit คาร์บอนเยอะๆมันโลกร้อน
ค่ะ
เราเมื่อใส่ไปแล้วว่าวันนี้สิบวันต่อไปเนี่ยเราต้องดูที่จะลด carbon footprint ลง
อืมค่ะ
นะครับให้ตัวเลขมันลดลงนั่นหมายถึงเราจะทำให้ลดลดการโลกร้อนลง
ค่ะ ค่ะ
การที่ใช้งานเม็ดพลาสติกของ Innoplus ก็ช่วยในเรื่องของลดลดโลกร้อนด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะ ตอนนี้สัดส่วนในเรื่องของการผลิตเม็ดพลาสติกจากพืชกับน้ำมัน
โอ้ต่างกันเยอะ
ของ PTTGC ตอนนี้สัดส่วนเป็นเท่าไหร่คะ
น้อยมากจนเลิกนับได้เลย <laughs> ต่างกันเยอะมากฮะยังยังอีกห่างไกลนะครับที่เป็นพลาสติกของทางไบโอนี่ยังขั้นตอนในการทำก็ยุ่งยากกว่าต้นทุนก็ยังแพงกว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังห่างไกลแต่เราต้องเริ่ม
ค่ะ
ทำไมทราบไหมครับทำไมถึงอยากจะให้เริ่มตั้งแต่วันนี้
ค่ะ
บ้านเรามีทั้งน้ำตาลทรายใช่ไหมฮะ
อืม
มีทั้งเอ่อเอ่อเอ่อ ทาปิโอกาอะไร มัน
มันสำปะหลัง
มันมันสำปะหลัง
ค่ะ
มันสำปะหลังนะครับยังมีข้าวอีกพวกนี้เนี่ย
เป็นพืชพลังงานที
เปลี่ยนรูป เป่ลี่ยนรูปมาเป็นน้ำตาล
ค่ะ
ทำแล้วก็เอาไปทำแทนข้าวโพดหรือแม้แต่ข้าวโพดเองบ้านเราก็มี
ค่ะ
พวกนี้ไปทำเป็นไบโอพลาสติกได้หมด
ค่ะ
บ้านเราเป็นเกษตรกรรมซะเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นการส่งเสริมทางด้านนี้นั่นหมายถึงชาวไร่ชาวนาก็จะมีรายได้ที่ดีขึ้น
ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องที่จะต้องช่วยกันส่งเสริมเราถึงพยายามที่จะไปลงทุนทางด้านนี้
ค่ะ
นอกเหนือไปจากเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ได้ดีอยู่แล้ว
ค่ะ ทีนี้เนี่ย สัดส่วนเราไม่เราไม่พูดถึงแล้วว่า
น้อยมาก
มันมันอยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าไม่เริ่มเนี่ยเราอะเป็นผู้นำในเรื่องของการผลิตสินค้าที่เป็นสารตั้งต้นในเรื่องของการผลิตผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับพลาสติกอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเราไม่เริ่มรายรายเล็กๆที่จะตามมาก็จะไม่พร้อมที่จะเริ่มสักทีเพราะว่ารายใหญ่อย่างเราไม่เริ่มสักทีทีนี้เนี่ย
ใช่ครับ
โอเคการผลิตสัดส่วนยังน้อยอยู่แต่ว่าในเรื่องของการจำหน่ายตอนนี้เราไปถึงขั้นไหนแล้วคะ สำหรับไบโอพลาสติก
เชื่อไหมครับว่าเนี่ยทำไว้แจก
อืมจอยเป็นหนึ่งในผู้โชคดี
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับเราคงต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนเพื่อให้คนคุ้นเคยอ๋อไบโอพลาสติกนี่มันไม่ใช่ว่าย่อยสลายคือกำลังดื่มน้ำแล้วย่อยสลายคามือไม่ใช่มันแข็งแรงทนทานได้
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การที่จะเอาไปย่อยสลายอยู่อาจจะต้องฝังดินอยู่ในความชื้นที่เหมาะสมความร้อนเย็นที่เหมาะสมกว่ามันจะย่อยสลายไปได้นะครับเพราะฉะนั้นให้เขาคุ้นเคยให้รู้จักกันก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อมีความคุ้นเคยแล้วก็เริ่มว่าเออมันดีต่อสิ่งแวดล้อมก็จะเริ่มใช้งานกันมากขึ้น
ค่ะ อืม
ตอนนี้ที่บริษัทบัตรพนักงานเองก็เป็นไบโอพลาสติก
ค่ะ
แก้วอเมซอนของกลุ่มปตทก็เป็นไบโอพลาสติกอย่างเงี้ยฮะเราพยายามค่อยๆส่งเสริมทำให้คนคุ้นเคย
ค่ะ ค่ะ คือถ้าคนคุ้นเคย การผลิตมากขึ้น ต้นทุนมันจะต่ำลงการจำหน่ายก็จะถูกลงด้วย
ถูกต้อง ใช่ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นผู้นำในเรื่องของการผลิตผลิตสินค้าที่เป็นเม็ดพลาสติกจากพืช เริ่มตอนนี้เดี๋ยวในอนาคตเราต้องได้เห็นการใช้อย่างแพร่หลายแน่นอนนะคะ โอเค เรารู้จักกันในเรื่องของทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีในหลาย ๆ รูปแบบกันแล้วเนี่ย เรามาพูดถึงในเรื่องของการเข้ามาบริหารงานของคุณบวรกันบ้าง หลังจากที่ได้เข้ามารับตำแหน่งหน้าที่ในช่วงปีที่แล้ว
ครับ
จนถึงตอนนี้เราวางโรดแมปของ PTTGC ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไว้อย่างไรบ้าง เพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเรามีในเรื่องของผลกระทบในหลาย ๆ อย่างของการปิดโรงงานในหลาย ๆ แห่ง ปีนี้เราวางแผนในเรื่องของการเติบโต revenue รายได้กำไร แล้วก็แผนภาพรวมของการบริหารงานบริหารธุรกิจของ PTTGC อย่างไรบ้าง
ครับ ที่จริงการเติบโตของ พี ที Global Chemical PTTGC เนี่ยมันเติบโตขึ้นไปได้เรื่อยๆเลย
ค่ะ
เพราะเรามีเรื่องของรายการผลิตที่สามารถขยับขยายต่อได้เยอะมาก
ค่ะ
อย่างตอนนี้ที่เราทำงานกันก็คือเก็บเกี่ยวในบ้าน นะครับเราเรียกภาษาอังกฤษว่า core uplift ก็คือดูในบ้านว่าเราทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
อะไรที่มีคำว่า excellence ทั้งหลายเนี่ยเราจะพยายามทำหมด
ค่ะ
เราจะพยายามดูว่ากำลังการผลิตตรงไหนที่เราสามารถขยายเพิ่มได้
ค่ะ
อย่างเช่นในปีนี้เป็นปีทำโปรเจกต์เยอะมาก
ค่ะ
ปีหน้าเนี่ยงานโครงการจะเริ่มเสร็จ
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นเราขยายกำลังการผลิตของกลุ่ม อี โอ พวกเอทิลพวก อี โอ พวกออกไซด์ต่างๆ พวกนี้นะครับขยายกำลังการกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นจะเสร็จในปีหน้า
ค่ะ
ในเรื่องของฟีนอลก็เสร็จปีหน้านะครับในเรื่องของการขยายกำลังการผลิตของพาราไซลีนก็เสร็จปีหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยเราขยายในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ขยับขยายนิดหน่อยเนี่ยมันทำกำไรได้เยอะขึ้นนะครับทำให้การผลิตมากขึ้นทำกำไรได้เยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ในปีต่อไปเราก็มีโครงการต่อเนื่องที่จะทำให้มันเสร็จต่อไปอีก
ค่ะ
นะครับขยายกำลังการผลิตของพวกโพลีเอทิลีนนะครับทำให้มันเกิดขึ้นมาเป็นเม็ดพลาสติกต่อเนื่อง
ค่ะ
ที่เป็นชนิดพิเศษขึ้นมาอีก
ค่ะ
อย่างเงี้ยเรามีโครงการต่อเนื่องไม่ว่าในบ้าน นอกบ้านเราก็มีอีกนะครับเราจะไปร่วมทุนกับทางทางเปอร์ตามิน่าที่อินโดนีเซีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือกับจีน
อืม
แม้แต่ในอเมริกาเราก็ไปแสวงหาว่ามันมี มี opportunity ใหม่ๆไหมนะครับมีอะไรที่มันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติเราได้
ค่ะ ค่ะ
สามารถทำกำไรแล้วนำเงินกลับมาในบ้านเราได้
ค่ะ
เราก็จะไปร่วมทุนกับเขา นี่คือโครงการต่างๆที่เราพยายามทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้คุณบวรพูดถึงในเรื่องของการลงทุนกับต่างประเทศ โดยเฉพาะการทำโครงการเปอร์ตามีนา อธิบายโครงการนี้หน่อยว่าเราจะเข้าไปลงทุนกับต่างประเทศยังไง แล้วก็ประเทศไหน อย่างอินโดนีเซียก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพด้วยเช่นเดียวกัน โครงการเปอร์ตามีนาเนี่ยช่วยขยายความหน่อยว่า คนไทยรวมถึงธุรกิจคนไทยเนี่ยจะได้อะไรจากโครงการนี้บ้าง
เอ่อเริ่มอย่างนี้ก่อน อันแรกเลยเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเลยนะฮะ
ค่ะ
คือทางเปอร์ตามิน่าเนี่ยก่อนที่เขาจะหาใครมาร่วมแต่งงานกับเขาร่วมลงทุนกับเขาเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเขาคัดเลือก
ค่ะ
ก็มีทั้งบริษัทไทย บริษัทของญี่ปุ่น และบริษัทของเกาหลี
ค่ะ
แล้วเขา จะจริงจังมากส่งคนไปดูนะครับ
ค่ะ
ไปดูทุกอย่างในการทำงานของแต่ละบริษัทเป็นยังไงมั่ง ในแง่ความคิดในแง่อะไร
ค่ะ
เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ดู
ค่ะ
แล้วเขาเลือกเรา นั่นแปลว่าเราชนะทั้งเกาหลีชนะทั้งญี่ปุ่น
อืม อืม
นี่เป็นความภูมิใจแรกน้องๆเก่งมาก
อะไรที่ทำให้เราชนะเกาหลีกับญี่ปุ่นคะ
หลายเรื่องเลยฮะการเป็นมาของบริษัทเราเราเติบโตมาแบบชนิดที่คนนี้เกิดทีคนนั้นเกิดทีแล้วมาควบรวมกัน
ค่ะ
เราก็พยายามให้เขาเรียนรู้จากเราว่าไอ้การควบรวมกันเนี่ยมันมี synergy benefit ถ้าอยู่ทำตั้งแต่ทีแรกเลยเนี่ยต่อเนื่องกันไปเลยเนี่ยมันจะได้ผลกำไรเนี่ยมากขึ้นนะเขาเรียนรู้จากเราได้
อืม ค่ะ
ในสิ่งที่เราเกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เราเก่งมากน้องๆที่โรงงานเก่งมากในเรื่องการดูแลโรงงานใครมาเห็นก็ต้องประทับใจ
ค่ะ ค่ะ
โรงงานของ PTTGC นี่ น่าชื่นใจมากน้องๆช่วยกันทำงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในแง่ความจริงใจของเรา
อืม ค่ะ
ในแง่ของผู้ใหญ่พูดคุยกันแสดงให้เห็นว่าเราจริงใจเราไม่ได้จะไปเอารัดเอาเปรียบเขาเราต้องการช่วยเขาที่จะพัฒนาในธุรกิจของปิโตรเคมี
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อเราไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำคืออะไรเริ่มต้นเราไปดูเรื่องตลาดก่อน
อืม
ว่าตลาดปิโตรเคมีเขามีอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับออพอดูทราบว่าตลาดเป็นยังไงเราก็จะรู้ว่าเราจะสร้างโรงงานอะไร
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเมื่อสร้างโรงงานตอนนี้ก็เริ่มหาแล้วว่าที่ตรงไหนที่เหมาะสม
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนี้ว่าที่ตรงไหนที่เหมาะสม แล้วเราก็จะเอาไอ้โรงงานที่เราคิดว่าจะขึ้นเนี่ยไปขึ้นที่นั่น
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวแครกเกอร์ใหญ่แครกเกอร์หนึ่งนะครับอาจจะเป็นเอาแนปต้าซึ่งเป็นชื่อของทางเคมีนิดนึง
ค่ะ
มา crack นะครับแล้วก็ทำเป็น downstream ต่อเนื่อง
ค่ะ
ของพวกเม็ดพลาสติกต่อ
ค่ะ
ถามว่าทำแล้วมันคุ้มจริงหรือเปล่า
อืม
อินโดนีเซียมี สองร้อยสี่สิบ ล้านคน
ค่ะ
บ้านเรามีแค่ หกสิบ กว่าล้านคน ตลาดใหญ่มาก
ค่ะ
นะฮะทำแล้วก็ยังไม่พอเลยเนี่ยยังต้องมีการสร้างโรงงานต่อเนื่องไปอีก
ค่ะ
เราก็เห็นว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราไปลงทุนบ้านเราก็ได้ด้วยนะครับชื่อของคนไทยที่ไปทำงานที่ในอินโดนีเซียสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติเราด้วยครับ
ค่ะ ค่ะโครงการนี้จะแล้วเสร็จในช่วงไหนคะ
เอาเป็นว่าทีละขั้นตอนก่อน
<laughs>
<laughs> นะฮะเพราะมันใช้เงินเยอะมากนะครับ
ค่ะ
สี่ห้า billion ยู เอส นะฮะค่อนข้างเยอะก็ใช้เวลาน่าจะประมาณสัก
ค่ะ
สี่ห้า ปีก็เสร็จนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ขั้นตอนแรกเป็นเรื่องของการเลือกสถานที่ที่จะตั้งโรงงานก่อน
อืม ค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าก็ต้องดูในเรื่องของทำเลการอยู่ร่วมกันกับชุมชนด้วยถ้าไปตั้งอยู่ในชุมชนใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ทีนี้หลังจาก
ใช่ครับ
สี่ห้า ปีแล้วเราวางในเรื่องของ revenue ของ พี ที จี ซี ยังไงบ้าง
ถึงตอนนั้นเนี่ยนะฮะหลัง สี่ห้า ปีไปแล้วเนี่ยหลายโครงการที่เราไปลงต่างประเทศเนี่ยมันคงเริ่มเสร็จเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเงินต่างชาติเนี่ยก็จะเข้ามาในเมืองไทยมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ในในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับช่วงที่เราก่อสร้างอยู่เนี่ยเราจะขยายในบ้านเราที่เสร็จอย่างที่เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเราเติบโตในบ้านเราเต็มที่ก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับพอช่วงรับต่อปี สี่ห้า ปีหลังเนี่ยก็จะเริ่มต่างชาติเงินต่างชาติก็จะเข้ามา
อืม ค่ะ ตอนนี้สัดส่วนในเรื่องของการลงทุนในประเทศกับต่างประเทศ ณ ปัจจุบันนี้
ยังในประเทศเยอะมาก
อยู่ สัดส่วนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
โอ้ประมาณสัก หกเจ็ดสิบ ต่อ สามสิบอะฮะ
อืม
เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มอย่างเช่นโครงการพิตามิน่านี่ยังคุยยังไม่ได้ลงเงินกันนะครับเพื่อหาสถานที่หาอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ที่เริ่มจริงๆก็คือเรื่องค้าขายเราเริ่มละส่งของเราไปขายในอินโดนีเซียนะครับเริ่มเปิดตลาดกันออกไปร่วมกันกับทางพิตามิน่าเขา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากเปอร์เตมิน่าแล้วเสร็จใน สี่ห้า ปี สัดส่วนของการลงทุนของ พี ที ที GC จะอยู่ที่เท่าไหร่จากเดิม
จะเริ่มเพิ่มมากขึ้นน่าจะพลิกกลับเลยก็อาจจะเป็นสักสี่สิบสี่สิบ
ค่ะ ครึ่งครึ่งถึงไหม
อาจจะเยอะขึ้นกว่าด้วยนะครับช่วงตอนนั้นเนี่ยการลงทุนต่างประเทศจะมีความสำคัญมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ อยากให้คุณบวรย้ำในเรื่องของการทำธุรกิจปิโตรเคมีอีกสักครั้งหนึ่งค่ะว่ามันมีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นกับการใช้ชีวิตของคนเรายังไงบ้าง เพราะว่าปิโตรเคมีไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป
ครับมีหลายท่านพูดนะครับตัวอย่างเช่นไอ้ตัววัตถุดิบที่ในการทำปิโตรเคมีอย่างเช่นก๊าซหุงต้มอย่างเงี้ยก็เอามาทำปิโตรเคมีได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทำไมไม่เอาก๊าซหุงต้มไปทำเป็นเชื้อเพลิง
ค่ะ
เอาไปใส่รถยนต์ใส่เผาก็คือจบหมดไป
อืม ค่ะ
แล้วก็คนที่ใช้อย่างเช่นใส่รถยนต์เนี่ยคนจำนวนเท่าไหร่ที่เติม
อืม
ก๊าซหุงต้มเพื่อใช้ขับเคลื่อนรถยนต์มีจำนวนไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องมีตังค์ด้วยถูกไหม
อืม ค่ะ
ถึงจะมีรถยนต์ใช้
ค่ะ
แต่ถ้าเอามาเปลี่ยนทำเป็นพวกปิโตรเคมีดูสิครับถุงเพาะชำ
ค่ะ
ได้เยอะแยะได้ในเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ได้ในแง่ปุ๋ยด้วย
อืม
นะครับเป็นประโยชน์กับส่วนรวมที่กว้างมาก
ค่ะ
ใช้คนในไทยเนี่ยใช้กันเยอะมากอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าตั้งแต่เริ่มตื่นนอน
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งเข้านอนอีกทีหนึ่งปิโตรเคมีทั้งนั้น
ค่ะ ระหว่าง
มันกว้างกว่ากันเยอะ
ระหว่างการตื่นนอนจนถึงก่อนจะนอนมีผลิตภัณฑ์หนึ่งที่อยากนำเสนอมากๆค่ะคุณผู้ชมก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นเลขเก้าเลขไทย ทีนี้เนี่ยภายในก็มี สินค้าอยู่ในนี้ด้วย ซึ่งถือว่าน่าใช้มากๆนั่นก็คือตัวนี้นะคะคุณผู้ชม มีสบู่ แล้วก็ตัวนี้
ก็เป็นน้ำยามาจากสบู่เหมือนกันเป็นน้ำยาครับ
ก็เป็นเป็นสบู่ด้วยเช่นเดียวกันเป็นผลิตภัณฑ์สบู่
ใช่ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็ผลิตมาจากส่วนหนึ่งของสารตั้งต้นของปิโตรเคมีด้วยเช่นเดียวกัน
ด้วยครับคือเราใช้ปาล์มเป็นเป็นวัตถุดิบเข้าไปแล้วก็ได้ผลออกมาเป็นพวกกลีเซอรีน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ให้โครงการให้แม่ฟ้าหลวงเนี่ยนะครับมหาลัยแม่ฟ้าหลวงคิดสูตรในการทำสบู่อันนี้ขึ้นมา
ค่ะ
พอได้สูตรแล้วเนี่ยเราร่วมกับชาวบ้านที่อยู่รอบๆโรงงานของเรานะครับ
ค่ะ
ที่ชาวบ้านผมขออนุญาตนิดนึง
ค่ะ
จะเห็นว่าอันนี้มีอะไรประหลาดๆอยู่
อะไรเอ่ย
นี่คือ
อ๋อใยบวบนะคะ
ใยบวบนะครับชาวบ้านปลูกบวบเอาใยบวบฝังเข้าไปในเนื้อสบู่
ค่ะ
เวลาที่เราถูเราถูตัวก็ได้ไปด้วยนะครับชาวบ้านเองก็เป็นวิสาหกิจชุมชน
อืม ก็ได้ด้วย ค่ะ
นะครับตอนนี้ผลิตในวัด
ค่ะ
สบู่ที่ท่านเห็นกล่องสวยงามนะครับสบู่พวกนี้ผลิตในวัดวัดหนองแฟบ
เซตนี้มีจำหน่ายจริงไหมคะ
มีครับมีครับหลายที่เลยนี่เลขเก้าก็คือจากโครงการหลวงนะครับพัดพัด
ค่ะ ค่ะ อืมอยู่ในโครงการหลวงของ
นะครับมีหลายที่ในการในการที่จำหน่ายในเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันเราช่วยชาวบ้านให้มีอาชีพนะครับ
ค่ะ อืม
ไม่น่าเชื่อว่าการผลิตสบู่ทำอยู่ในวัด
ใช
เราได้ส่งเสริมโครงการหลวงนะโครงการหลวงที่จริงส่งเสริมเรามากกว่าไปช่วยวางขายทำให้มันแพร่หลายมากขึ้นครับ
่ ค่ะ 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 ซึ่งปิโตรเคมีอย่างที่จอยบอกไปนะคะ ย้ำอีกสักทีว่ามันเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากๆนะคะ ไม่เพียงแต่ผลิตภัณฑ์พลาสติกเท่านั้น แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันตั้งแต่หัวจรดเท้าตั้งแต่ตื่นจนหลับเลยก็ว่าได้ค่ะ ช่วงนี้จอยก็ต้องขอขอบคุณคุณบวร วงศ์สินอุดม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท พี ที Global Chemical จำกัดมหาชนขอบคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วช่วงนี้เราสองคนลาพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ